ขึ้นค่อมโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นค่อมโกรธกันให้ตายก็ต้องยอมขึ้น
บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงโชว์รูม โชว์ฮาตอนควันปริศนา
อ้าวอ้าวโรเบิร์ต mark เลยนะ
เอาให้พร้อมนะวันนี้
อ่าซ้ายพี่ซ้าย
งานใหญ่มาก
ฮะ ซ้ายใครครับ
ซ้ายพี่แก
ซ้ายผมหรือซ้ายพี่
เอาซ้ายพี่
อ๋อซ้ายพี่
ซ้ายพี่
ก็นี่ไงครับ
ก็พี่เป็นพี่ไงพี่โรเบิร์ตเป็นพี่เราซ้ายของพี่โรเบิร์ต
ครับครับ
อ่าอ่านั่นแหละอ่าแล้วเดินหน้านิดนึง
ครับครับ
เออโอ้โหใกล้ใกล้ใกล้ไปถอยหลังสองเก้า อ๋ออ่ะหยุดหยุดเออนี่ mark โอ้ทำไมแถบกาวยาวอย่างนี้ระเบิด นั่น mark ที่ยืนระเบิด
ครับผม
ผมก็จะได้งานแต่ละชิ้นยากนะ
รับรองดูดูไม่รู้หรอกครับ
ดิ
มองมองไม่รู้นะพี่นะ
ไม่รู้ไม่รู้
มองรู้ไหมตากล้อง
โอ้ อันนี้เข้าฉากด้วยเหรอ
อ้าว เอ้ยอะไรอีเจตั๊กไม่ต้องซับไม่ต้องซับเบิร์ด เบิร์ดเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์
อุ๊ยตายแล้วเป็นเรื่องเลยทำไมวันนี้ตาของเจ๊เนี่ยบอดบอดอ่ะ โอ๊ย
วันวัน
คุณเด็ด
เล่นแต่โทรศัพท์
นี่เดินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เดินให้ผู้กำกับเขาเห็นเนี่ยเป็นอะไรในบอล
คือ พี่นุ้ย
อะไร
ผมผมอยากเป็นเป็นดาราพี่
ถ้าอยากเป็นดาราต้องคุยกับผู้กำกับเขา พี่ว่าเขาไม่รับหรอกเชื่อแหมแต่งตัวมาซะหล่อเชียคิดว่าเขาจะรับปฏิท่า
ผมผม
พี่คนนี้ไงที่เขาทำโฆษณาเยอะเลยเออผลงานเขาเยอะพี่เขาอะ
เหรอ
คุยกับพี่เขา
อะไรน้องอะไร
เออพี่ครับ
อ่า
คือว่าผมเนี่ยอยากจะเป็นนักแสดงครับพี่
เออ
ผมต้องทำไงบ้างครับพี่ผม
เฮ้ยเป็นนักแสดงมันต้องทำได้ทุกอย่าง
ผมทำได้หมดทุกอย่างพี่ให้ผมทำอะไรทำได้หมดเลยครับ
เอาอย่างนั้นใช่ไหม
ได้จริงๆครับพี่
เออทำได้ทุกอย่างนะ
ทำได้ทุกอย่างพี่ให้ผมทำอะไรผมทำได้หมดครับพี่ครับขอให้พี่ให้พี่ให้พี่แบบให้โอกาสผม
โอเค อ้าว ได้พี่ให้โอกาสดูนะดู
สักครั้งหนึ่งสัญญาก็ได้ครับ
โอเคโอเคได้
ครับ
ไปคาบมา ตามมาร์กนี่แหละ ไปแล้วคาบมาเอามาให้พี่พี่จะทำหนังโฆษณาตัวใหม่เป็นผู้อาหารหมา
อ๋อ เออ ผมว่าผม ผมไปเป็นเซลล์เหมือนเดิมดีกว่าครับ
อ้าว
น้อง
หนักไม่เอาเบาไม่สู้บู๊ไม่เล่น
อะไรครับผมเป็นผู้จัดการที่อีซูครับ
อยากเข้าวงการบันเทิงปะ
อีซู ผมได้เหรอครับ
อยากปะ
ผมอยากครับ
หน่วยก้านเรานี่ใช้ได้เลยนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเจ๊นี่นะจะพาวงการเนี่ย เข้าข้างหลังเธอเอง
อ๋ออ๋อมาไม่เข้าข้างหน้าครับเจ๊
เอาใหม่
เจ๊ขำอะไรอ่ะ
เข้าข้างหลัง
เขาเมาแดดหรือเปล่าฮะเขาพูดอะไรผมไม่รู้เรื่องอะภาษาอะไรเขา
หนังเรื่องอะไรอ่ะหนังเรื่องอะไร
สนุก
หนังเรื่องอะไรครับ
อะไรฮะ
เรื่องใหม่ที่เจ๊จะฝากเข้าไปเล่นน่ะเรื่องอะไร
เออให้ผมเล่นเรื่องอะไรครับ
แอบดูที่รูเดิม
อยู่ๆมาชวนผมไปเล่นผม
แต่เจ๊
ชอบอ่ะชอบชอบ
เจ๊สามารถเอาเข้าวงการได้เหรอครับ
ใช่ใช่
นี่นี่บอลเขาอยากเข้า
เออ
เจ๊
วงการ
ไม่เอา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 
ผมอยากเข้าวงการอ่ะ
อืม อืม อืม
บอลบอลเอ็งจะเอาดีคนเดียวหรือไง
บอก บอกตรงๆเลยนะ เออคือเจ๊กลัว มึงจู่โจมเจ๊อะเจ๊กลัว
ให้ผมเข้าไปแล้วเจ๊นะ
นี่
นี่ไปคุยตรงนั้นได้ไง
แนวนี้อะแนวจู่โจมอะ
เจ๊ตั๊กฉันจะทำงานเลยเจ๊ตั๊กกับพี่ก่อนไงไงแจ๊ดกล้องกล้องถ่ายเป็นไง
เจ๊
วัดแสงเหรอ
วัดมุมวัดมุม
ผมขอยืนดูตรงนี้นะครับพี่
ได้ไหม
ได้ได้
ขอยืนดูขอยืนดูอยากดูดารา
พี่ ตรงฝั่งท้ายกระบะมัน หมาใครอะสามอ๋อโทษคนนะครับโทษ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 
อ๋อผมเอง
ผมนึกว่าหมาโทษทีครับพี่เดี๋ยวพี่อย่าไปฝั่งนี้หน่อย
เอาได้ครับ
เข้ามันเข้าเฟรม
อ๋อโทษโทษโทษเฮ้ยเฮ้ยพวกเรามานี่เรา
แพนไปแล้วเป็นไงสุดตรงไหนสุดตรงไหน
ได้ไหม
อ๋อเดี๋ยว
ไล่มา
พอเปิดนี่นะ action pan นี่ใช่ไหม
เออเออ
pan นี้
ดีดีดี
เอานี่ตัว อ๋อคนอ๋อโทษโทษโทษ คนละพี่อ๋อโทษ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 ทีโทษทีตรงนี้มันก็ยังเห็นอยู่พี่
เห็นอยู่เหรอ
ติดตลอดเลย
พี่อยู่กระบะหลังได้ไหม
คือไม่อยู่ข้างหลัง
เจ๊พระเอกมายังอ่ะ
พระเอกนี่ใครครับพี่วันนี้
ตามพระเอกซีโรเบิร์ต
อ๋อครับผมครับผม
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพระเอกใครครับพี่
ครับ อ๋อพี่บอยครับ
เฮ้ยในรูปนี้ป่ะ
บอยบอย
บอยปกรณ์นี่แนน
จริงดิ
พี่บอยปกรณ์
เจ๊เดี๋ยวเตรียมเลยนะบอยมาเจ๊
พร้อมครับพี่บอยพร้อมครับ
จะเอาบอย
บอยเชิญครับ
บอย
มา
พี่บอยอ่ะ
พี่บอยอ่ะพี่
เอาพี่บอยมาแล้วครับ
ไหนอ่ะ
เอ้าเนี่ยครับ
เฮ้ย อุ้ยอย่าไหว้ลุงผมอายุสั้น
ผมจะเรียกลุงบอยปกรณ์
ไหน
นี่ครับ
นี่เหรอ
ครับผม
เฮ้ย บอยปกรณ์หรือพระวัดบวร
ตักงงอะไรอะตาเติมหน้าดิ
แป๊บหนึ่ง ซับฟันหน่อยกัน reflect ฟันสะท้อน
หน้าพี่บอยไม่ค่อยพอใจ
พี่บอยงานเยอะนะหน้าโซมเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตู้มันไอ้ตรงเหงือกด้วยตรงเหงือกด้วย
โอเค
เช็คเสียง
ซ้อมได้หรอก
พี่ไมค์บูมอ่ะ
พูดยังไงครับ
อีซูซุดีแม็ก Blue Power เอ้า หันมาห้า สี่ สาม สอง action
รถบัสอีซูซุดีแม็ก
ไม่มีรถบัสเฮ้ย
เดี๋ยวโทษ
cut cut
พี่บอยรับหลายตัวเกินไปแล้วพี่
โทษครับพี่เออพี่ครับ
อะไรครับ
นี่เข้าตรงนี้
อ๋อ
โอเคครับ
เปิดรถออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมพร้อมฮะพี่บอยในฉากเหมือนว่าไปซื้อของมา อ่ามาฮะ
เขาไปซื้ออะไรมาตั้งนาน
อ้าว take two slate
อีซูซุดีแม็ก Blue Power ขาหนึ่งสีสองเอ้ย slate ออก
กระบะ
เข้าบูมเข้าบูมเข้า
กระบะ
เข้าบูมเข้าบูมเข้า บูมเข้าบูมเข้า
ได้ครับ
นี่อะไรจะมาตกปลาหรือไงเนี่ย ห่างอย่างนี้นี่บูมมันเข้านี่อย่างนี้
ขอโทษครับเออพี่พี่รบรบกวนถือบูมให้หน่อยครับ
เอาแล้วได้งานแล้วได้งาน
แล้ว
เอาขอ smoke ขอ smoke หน่อยดีกว่า
ครับผมงั้นฝากนิดนึงครับเออพี่รบกวนตี slate ให้หน่อย
อ้าวพร้อมนะ เบิร์ด smoke พร้อม
เดี๋ยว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  ดาราของฉันปากเธอซีดมากเลยอ่ะ
แค่สับ
เจจะปั้นให้เธอเอง
ได้ครับ
นะนิดนึงจ้ะ
เล่นตัวนู้นไม่พอ ลามมาตัวนี้
เออ
โอ้ยกลับไปกองนู้นทันหรือเปล่าเนี่ย
ห้าสี่สามสอง action ควันมาปุ๊บบอยหันเลยนะ
ครับผม
ควันมาแล้วบอย
ควันหนาด้วย จะได้ควันแล้วลมดีเลย
กระบะดีแม็ก บูพาวเวอร์ ใช้แล้วคุ้ม
เอ้า
แสงได้ไหม
แสงได้แต่สภาพเองสองคนน่ะไม่ได้เลย
อะไรวะ
นี่สโมกอะไรเนี่ย
ฮะ พี่บอกอยากได้ควัน
ควันเต็มหมดเลย เฮ้ยพี่ผมมานะ
ไปไหน
คอแห้งหาน้ำกินก่อน
เออควันมันเยอะไปหรือเปล่าคะพี่โรเบิร์ตสงสัยต้องโทรเรียกรถดับเพลิงแล้วล่ะค่ะไฟไหม้หรือเปล่าคะเนี่ย
คิดนิดนึงสิเธอพูดทำไมหรอคิดนิดนึงสิคิดนิดนึงสิว่าทำไมหรอคิดนิดนึงสิคิดนิดนึงสิคิด